สวัสดีครับ จากทางหน่วยกู้ภัยกกไทรสำนักงานใหญ่นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ อำเภอท่าลี่จังหวัดเลยนะครับ วัดโพนทอง เนื่องจากมาทำ โรงทาน งานกฐินวัดปู่มณีน้อยนะครับ ทางหน่วยกู้ภัยของเราได้นำลูกชิ้นทอด แล้วก็เป็นทางก๋วยเตี๋ยวนะครับ มาร่วมงานบุญกฐิน ใหญ่นะครับ ที่วัดโพนทอง วัดปู่มณีน้อยนะครับ นี่เป็นบรรยากาศภายใน บริเวณจัดโรงทาน ผู้ร่วมงานเยอะมากครับ
เนี่ยให้ฟิวนะถือให้
นี่ก็จะเป็นส้มตำนะครับ